ระวังมดนะลูก
จะยิงหมดไฟอ่ะ
อะไรนะรองเท้า
เจ็บขาป่ะ
เอาใส่เลยใส่เลย หืม ไหนไหนได้เป็นอะไรนะเป็นอะไรนะเป็นอะไร
เจ็บขา
อ๋อ
เฮ้ย มันจะเจ็บหลายวันอยู่นะมันใครครบมัน
แม่อุ้มแล้วแม่ให้ยายอุ้มอ่ะให้ยายอุ้มให้ยายอุ้มไปยายอุ้มอ๋อแม่อุ้ม
แล้วรองเท้าแบบสวมไม่มีเหรอ
ผมถ่ายรูปมัน
แม่เกือบสวมไหมก่อน
เท้าแบบกีตาร์
นี่กะ
มันเก็บหนีบแล้วมันเย็บป่ะ
ไอ้กะเปลี่ยนรองเท้าหน่อยละ
เจนี่เป็นรองเท้า
เอาไปรองเท้า
อันนั้นเป็นรองเท้ามาคุณได้ไหม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เนื้อแม่เนื้อแมวเข้ามาเกือบน้องอยู่บนรถบนมันมาชื่อไม่ใช่ไหมมันที่นี่มันที่หนูใส่มันเจ็บปีนะเบาคุยเอารองเท้าสิผองมา
เจนี่เป็นรองเท้าคู่นั้นให้น้องเร็วๆคู่นั้นของน้องนั่นน่ะ
ไหนก็มีไอ้การถเมื่อ
ไม่ใช่อันนั้นคีบเหมือนกันอะ เจ็บเหมือนกันอันนั้นคีบ
นายยายไปเอามาให้แล้วโน่ยายไปเอามาให้แล้วลูก
เอาเจนี่เปลี่ยนรองเท้ากับเจโน่นะ
เปลี่ยนรองเท้าก่อนน้องก่อนอ่ะนี่นี่พี่เปลี่ยนให้แล้วมา